One voice, endless journey with Donovan's Stories. คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในสนามบิน Boarding pass บัตรขึ้นเครื่อง May I see your boarding pass? ขอฉันดูบัตรขึ้นเครื่องของคุณหน่อยได้ไหม Check-in counter เคาน์เตอร์เช็คอิน Please go to the check-in counter first. กรุณาไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินก่อน Departure gate ประตูขึ้นเครื่อง The departure gate has changed to forty-three. ประตูขึ้นเครื่องเปลี่ยนเป็นประตูที่ สี่สิบสาม แล้ว Arrival ผู้โดยสารขาเข้าหรือขาเข้า My parents are waiting at the arrival area. พ่อแม่ของฉันรออยู่ที่โซนผู้โดยสารขาเข้า Baggage claim จุดรับกระเป๋า Let's go to the baggage claim to get our luggage. ไปที่จุดรับกระเป๋าเพื่อรับสัมภาระของเรากันเถอะ Flight number หมายเลขเที่ยวบิน What's your flight number? หมายเลขเที่ยวบินของคุณคืออะไร Security check การตรวจสอบความปลอดภัย Please remove your belt for the security check. กรุณาถอดเข็มขัดเพื่อการตรวจสอบความปลอดภัย Passport control การตรวจสอบหนังสือเดินทาง Show your passport at the passport control. แสดงหนังสือเดินทางเพื่อตรวจสอบที่จุดตรวจสอบพาสปอร์ต Delayed flight เที่ยวบินล่าช้า Our flight has been delayed by two hours. เที่ยวบินของเราล่าช้าไป สอง ชั่วโมง Custom ศุลกากร We need to go to custom before exiting. เราต้องผ่านศุลกากรก่อนจะออกจากสนามบิน Immigration ด่านตรวจคนเข้าเมือง You must pass through immigration before collecting your baggage. คุณต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองก่อนรับกระเป๋า Layover การแวะพักระหว่างทาง We have a three-hour layover in Dubai. เรามีเวลาแวะพัก สาม ชั่วโมงที่ดูไบ Terminal อาคารผู้โดยสาร This flight departs from Terminal two. เที่ยวบินนี้ออกจาก Terminal สอง Aisle seat ที่นั่งริมทางเดิน I prefer an aisle seat because it's easier to move around. ฉันชอบที่นั่งริมทางเดินเพราะว่ามันลุกไปไหนมาไหนง่าย Window seat ที่นั่งริมหน้าต่าง She always choose the window seat to enjoy the view. เธอมักเลือกที่นั่งริมหน้าต่างเพื่อชมวิว Flight attendant พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน The flight attendant helped me store my luggage. พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินช่วยฉันเก็บกระเป๋า Quiz ที่ หนึ่ง ให้เพื่อนๆนะครับ จับคู่คำด้านซ้ายแล้วก็ความหมายด้านขวานะครับ โดยการโยงเส้นเอาเอานะครับ ผมจะเฉลยแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง Carry on bag กระเป๋าถือขึ้นเครื่อง You are allowed one carry on bag. คุณสามารถนำกระเป๋าถือขึ้นเครื่องได้หนึ่งใบ Jet lag อาการเหนื่อยล้าหลังจากการบินข้ามโซนเวลา I always get jet lag after long flight. ฉันมักมีอาการ jet lag หลังจากบินไกล Final call เรียกขึ้นเครื่องครั้งสุดท้าย This is the final call for flight T G one four two. นี่คือการเรียกขึ้นเครื่องรอบสุดท้ายสำหรับเที่ยวบิน T G หนึ่งสี่สอง Lost and found จุดรับของหาย Go to the lost and found if your luggage is missing. ไปที่จุดรับของหายหากระเป๋าของคุณหาย Duty free สินค้าปลอดภาษี I bought perfume at the duty free shop. ฉันซื้อน้ำหอมจากร้านปลอดภาษี Transit การแวะเปลี่ยนเครื่อง We will transit in Singapore for three hours. เราจะแวะเปลี่ยนเครื่องที่สิงคโปร์เป็นเวลา สาม ชั่วโมง Gate closed. ปิดประตูขึ้นเครื่องแล้ว Sorry, the gate is closed. You missed the flight. ขอโทษครับ ประตูขึ้นเครื่องปิดแล้ว คุณตกเครื่องครับ Quiz ที่ สอง รูปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือที่นั่งแบบไหน สาม สอง หนึ่ง Window seat แล้วรูปนี้แหละครับ เป็นที่นั่งแบบไหน สาม สอง หนึ่ง Aisle seat. Donovan's Story. See you next time.